ครับสวัสดีครับ ในวันนี้ครับบริษัทต้องขอต้อนรับทุกท่านท่านผู้ถือหุ้นและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่มาร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของบริษัท ANANDA Development จำกัดมหาชนครับ ในวันนี้ผมนายกิติคุณสินหิรัญวิวัฒน์จะดำเนินจะเป็นผู้ดำเนินการประชุมครับณ บัดนี้ผมขอเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบข้อมูลของบริษัทณปัจจุบันในเบื้องต้นดังต่อไปนี้ครับ บริษัทมีทุนจดทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสามล้านสามแสนบาท ซึ่งเป็นทุนจดทะเบียนชำระแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบ ขอขออภัยครับ สามร้อยสามสิบสามล้านสามแสนบาทครับ โดยแบ่งออกเป็นหุ้นสามัญจำนวนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ สิบ สตางค์ครับ บริษัทได้กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเรียกว่าวัน Record Date และให้รวบรวมรายชื่อตามมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยวิธีการปิดสมุดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ การประชุมในวันนี้มีผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมด้วยตนเองและโดยการมอบฉันทะให้เข้าร่วมประชุมนะครับจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด ราย รวมจำนวนหุ้นได้ทั้งสิ้น สองพันสองร้อยแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบหก หุ้นครับ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสองหกเจ็ดเก้า ของหุ้นที่จำหน่ายได้ทั้งหมดของบริษัท ซึ่งเป็นอันครบองค์ประชุม โดยข้อบังคับของบริษัทข้อ สามสิบเอ็ด มีข้อกำหนดเกี่ยวกับองค์ประชุมว่าต้องมีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะจากผู้ถือหุ้นถ้ามีมาประชุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ราย หรือไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด และต้องมีหุ้นนับรวมกันได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของหุ้นที่จำหน่ายได้ทั้งหมดของบริษัทจึงจะครบเป็นองค์ประชุม ในการนี้ครับเพื่อให้การประชุมเป็นไปตามหลักเกณฑ์หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีในส่วนของการออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุมผมขออนุญาตเรียนชี้แจงวิธีการปฏิบัติในการลงคะแนนและการนับคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ในการออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุมผู้ถือหุ้นทุกคนจะมีคะแนนเสียงเท่ากับจำนวนหุ้นที่ตนเองถืออยู่โดยให้นับหนึ่งหุ้นต่อหนึ่งเสียง ข้อสองกรณีผู้ถือหุ้นมาประชุมด้วยตนเองและผู้รับมอบฉันทะตามแบบที่กฎหมายกำหนดให้ปฏิบัติการลงคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ ก่อนการลงคะแนนเสียงในแต่ละวาระ ขอให้ท่านผู้ถือหุ้นลงลายมือชื่อในบัตรลงคะแนน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการลงคะแนนครับ ในการลงคะแนนเสียงสำหรับทุกวาระ ยกเว้นในวาระที่ หก พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งกรรมการแทนกรรมการที่ออกตามวาระ ซึ่งจะได้เรียนชี้แจงต่อไป หากไม่มีผู้ถือหุ้นท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียง ให้ถือว่าผู้ถือหุ้นเห็นชอบหรือเห็นด้วยตามจำนวนเสียงของท่านต่อมติที่นำเสนอ สำหรับผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกคะแนนเสียง ให้ผู้ถือหุ้นลงคะแนนในบัตรลงคะแนนที่บริษัทได้จัดให้ และยกมือให้เจ้าหน้าที่ไปเก็บบัตรลงคะแนน ในการลงคะแนนเสียง ขออภัยครับ ในการรวมผลคะแนน บริษัทจะนำคะแนนเสียงที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียง หักออกจากคะแนนเสียงทั้งหมด และส่วนที่เหลือจะถือว่าเป็นคะแนนเสียงที่เห็นด้วย สำหรับผู้ที่ออกคะแนนเสียงเห็นด้วยในวาระเหล่านี้ ขอให้เก็บบัตรลงคะแนนไว้ก่อน และส่งคืนให้แก่เจ้าหน้าที่ของบริษัท ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม ทั้งนี้การลงคะแนนเสียงในการประชุมครั้งนี้ เป็นการลงคะแนนเสียงแบบเปิดเผย ไม่ใช่การลงคะแนนแบบลับ แต่มีการเก็บบัตรลงคะแนน ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสครับ การลงคะแนนในลักษณะดังต่อไปนี้ ถือว่าเป็นการลงคะแนน ถือว่าการลงคะแนนดังกล่าวเป็นบัตรเสีย หนึ่ง บัตรลงคะแนนที่มีการทำเครื่องหมายเกินกว่า หนึ่ง ช่อง สอง บัตรลงคะแนนที่มีการออกเสียงโดยแสดงเจตนาขัดกัน สาม บัตรลงคะแนนที่มีการขีดฆ่าและไม่มีลายมือชื่อกำกับ และ สี่ บัตรลงคะแนนที่ลงคะแนนเสียงเกินกว่าเสียงที่มีอยู่ครับ ในกรณีที่ท่านผู้ถือหุ้นต้องการแก้ไขการออกคะแนน การออกเสียงลงคะแนน โปรดขีดฆ่าของเดิมและลงลายมือชื่อกำกับทุกครั้งครับ ข้อ สาม กรณีผู้ถือหุ้นที่ทำหนังสือมอบฉันทะแบบขอไข่และแบบคอควาย ให้ผู้อื่นเข้าร่วมประชุม หรือมอบฉันทะให้กรรมการหรือกรรมการอิสระออกเสียง และกำหนดให้ผู้รับมอบฉันทะออกเสียงลงคะแนนตามความประสงค์ของผู้ถือหุ้น หรือผู้มอบฉันทะ บริษัทจะลงคะแนนเสียงตามความประสงค์ของผู้ถือหุ้น หรือผู้มอบฉันทะ ในกรณีของผู้ถือหุ้นต่างประเทศ ซึ่งแต่งตั้งโดยคัสโตเดียนในประเทศไทยเป็นผู้รับฝาก ดูแลหุ้น สามารถแยกลงคะแนนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียงคราวเดียวกันในแต่ละวาระ โดยแยกเสียงที่จะทำการลงคะแนนเท่ากับจำนวนหุ้นที่ตนเองถืออยู่ครับ ข้อ สี่ กรณีการลงคะแนนในวาระที่ หก พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งกรรมการ แทนกรรมการที่ลาออกตามวาระ สี่จุดหนึ่ง ผู้ถือหุ้นที่ทำหนังสือมอบฉันทะแบบขอไข่ ให้ผู้อื่นเข้าร่วมประชุมหรือมอบฉันทะให้กรรมการ และกำหนดให้ผู้รับมอบฉันทะออกเสียงลงคะแนนตามความประสงค์ของผู้ถือหุ้นหรือผู้มอบฉันทะ บริษัทจะลงคะแนนเสียงตามความประสงค์ดังกล่าวของผู้ถือหุ้นหรือผู้มอบฉันทะ ข้อ สี่จุดสอง บริษัทจะเสนอให้พิจารณาเลือกตั้งกรรมการเป็นรายบุคคล โดยขอให้ผู้ถือหุ้นทุกท่านลงคะแนนเสียงเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียง และเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทจะไปเก็บบัตรลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียง สำหรับการพิจารณาเลือกตั้งกรรมการแต่ละท่านก่อน และเก็บบัตรลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นทั้งหมดที่ลงคะแนนเสียงเห็นด้วย ภายหลังจากการเก็บบัตรลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียงแล้ว ข้อ ห้า ภายใต้ข้อบังคับของบริษัทข้อที่ สามสิบห้า ซึ่งกำหนดว่า ในการออกเสียงลงคะแนนในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ให้ถือว่าหุ้นหนึ่งมีเสียงหนึ่ง ผู้ถือหุ้นคนใดมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในเรื่องใด ผู้ถือหุ้นคนนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องนั้น นอกจากการออกเสียงเลือกตั้งกรรมการ ในกรณีปกติให้ถือคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้น ซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนน ถ้ามีคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาด ดังนั้นในการพิจารณาคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นว่าเห็นด้วยในวาระนั้นๆหรือไม่ จะนับเฉพาะคะแนนเสียงที่เห็นด้วยของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนเท่านั้น โดยในกรณีที่ผู้ถือหุ้นมีการออกเสียงลงคะแนนไม่เห็นด้วย จะถือว่าผู้ถือหุ้นไม่อนุมัติในวาระนั้นๆ ส่วนผู้ถือหุ้นที่งดออกเสียงจะไม่นำมาเป็นฐานในการนับคะแนนครับ ข้อ หก สำหรับผู้ถือหุ้นที่ประสงค์จะกลับก่อน หรือไม่อยู่ในห้องประชุมในวาระใด ผู้ถือหุ้นสามารถใช้สิทธิ์ของท่านได้ โดยส่งบัตรลงคะแนนล่วงหน้าให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทก่อนออกจากห้องประชุม ข้อ เจ็ด คะแนนเสียงของจำนวนผู้ถือหุ้นในแต่ละวาระอาจไม่เท่ากัน เนื่องจากการทยอยเข้าห้องประชุมของผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะ ดังนั้นจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมในแต่ละวาระจึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงและอาจมีจำนวนไม่เท่ากัน ข้อ แปด ในการนับคะแนนเสียงครั้งนี้ บริษัทมีตัวแทนจากบริษัทวีระวงศ์ชินวัตรและเพียงพนอจำกัด ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมาย เป็นผู้ตรวจสอบในการนับคะแนน และในการนี้ทางบริษัทขออาสาสมัครผู้แทนผู้ถือหุ้นจำนวนสองท่าน ร่วมเป็นผู้ตรวจสอบในการนับคะแนนเสียงในครั้งนี้ด้วยครับ ถ้าไม่มีอาสาสมัครผมขออนุญาต ไปข้อถัดไปเลยนะครับ ข้อ เก้า ครับ ก่อนลงมติในแต่ละวาระท่านประธานจะเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมซักถามในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวาระนั้นๆตามความเหมาะสม โดยขอให้ผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะที่ต้องการซักถาม กรุณาแจ้งชื่อและนามสกุลให้ที่ประชุมทราบก่อนซักถามหรือแสดงความคิดเห็นด้วยทุกครั้ง ในกรณีที่ผู้ถือหุ้นมีคำถามหรือความเห็นที่นอกเหนือจากวาระที่กำลังพิจารณาอยู่ขอความกรุณาท่านนำไปสอบถามหรือให้ความเห็นในวาระอื่นๆในช่วงท้ายของการประชุม และขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นให้ความเห็นหรือสอบถามอย่างกระชับและงดเว้นการซักถามหรือแสดงความเห็นในประเด็นที่ซ้ำกันเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นรายอื่นได้ใช้สิทธิด้วย จึงขอความกรุณาผู้ถือหุ้นโปรดให้ความร่วมมือเพื่อให้การประชุมเป็นไปด้วยดีและเพื่อเป็นการบริหารการประชุมให้อยู่ภายในระยะเวลาที่กำหนดครับ อันหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบริษัทได้เปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเสนอเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินกิจการผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทและได้เผยแพร่ข้อมูลผ่านทางช่องทางของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อพิจารณาบรรจุเป็นวาระในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยให้สิทธิ์ในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเสนอวาระการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น สอง การเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเพื่อเข้ารับการเลือกตั้งเป็นกรรมการและ สาม การเสนอคำถามล่วงหน้า ซึ่งผลปรากฏว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวไม่มีผู้ถือหุ้นเสนอเรื่องดังกล่าวเข้ามาแต่อย่างใดครับ ก่อนที่จะเริ่มการประชุมผมขออนุญาตแนะนำท่านกรรมการและผู้บริหารของบริษัทที่เข้าร่วมการประชุมในวันนี้ด้วยครับ กรรมการที่เข้าร่วมประชุมท่านที่หนึ่ง ดอกเตอร์ณรงค์ชัยอัครเสรณีประธานกรรมการและกรรมการอิสระครับ ท่านที่สองคุณภูลศักดิ์ตันสิทธิพันธ์รองประธานกรรมการประธานกรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระครับ ท่านที่สามคุณวิบูลย์รัศมีไพศาลกรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระ ท่านที่สี่คุณวรพจน์อุชุไพบูลย์วงศ์กรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระ ท่านที่ห้าคุณนพพรเทพสิทธากรรมการ ท่านที่หกคุณฉัตรชัยบุญนาคกรรมการครับ ท่านที่เจ็ดคุณชานนท์เรืองกฤตยากรรมการประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารครับ ท่านที่แปดคุณธัญลักษณ์นันทนาวรสิริกรรมการรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารครับ และท่านที่เก้าคุณพัชราวลัยเรืองกฤตยากรรมการบริษัทครับ ผู้บริหารที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ท่านที่หนึ่งคุณเสริมศักดิ์ขวัญพ่วงประธานเจ้าหน้าที่สายงานการลงทุนครับ ท่านที่สองคุณมัณฑนาเอื้อกิจขจรประธานเจ้าหน้าที่สายงานการเงินครับ และท่านที่สามดร.จอห์นมิลเลอร์ครับ นอกจากท่านกรรมการที่เข้าร่วมประชุมและผู้บริหารครับ ยังมีผู้สอบบัญชีจากบริษัทสำนักงาน อี วาย จำกัดเข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยครับท่านที่หนึ่งคุณโสพลคุณขออภัยครับคุณโสพลเพิ่มสิริวัลลภครับ ท่านที่สองคุณเกิดสิริกาญจนประกาศิษย์ครับ และมีที่ปรึกษากฎหมายจากบริษัทวีระวงศ์ชินวัตรและเพียงพนอเข้าร่วมสองท่านครับท่านที่หนึ่งคุณประทุมพรสมบูรณ์พูนผลครับ และท่านที่สองคุณภาธรโตวงชื่นครับ ในลำดับนี้ผมขอเรียนเชิญดร.ณรงค์ชัยอัครเสรณีประธานกรรมการซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมกล่าวต้อนรับท่านผู้ถือหุ้นและผู้เข้าร่วมประชุมกล่าวเปิดการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นและเป็นผู้ดำเนินการประชุมด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณ เอ็ม ซี คุณกิตติคุณ สวัสดีครับท่านผู้ถือหุ้นและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมวันนี้เป็นการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของบริษัท ขอต้อนรับ ทุกท่านที่มาร่วมประชุมและขอขอบคุณที่สละเวลามาได้ทราบว่าอาทิตย์นี้วิ่งรอกกันประชุมกันเหนื่อย มาให้เราเห็นหน้าก็ดีใจมากครับผมเองปีนี้กลับมาดูแลช่วยท่านทั้งหลายดูแลอนันดาอีกครั้งหนึ่ง ได้รับทราบข้อมูลว่าตอนนี้มีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะเข้าร่วมประชุมเนี่ยครบ เป็นองค์ประชุมตามที่กำหนดในข้อบังคับของบริษัท จึงขอเปิดประชุม เพื่อพิจารณาเรื่องต่างๆที่ปรากฏในหนังสือเชิญประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และผมขอเรียนนะครับว่าในวันนี้นอกจาก เราจะมีการ ประชุมตามวาระของเราแล้ว หลังจากการประชุมจะมีรายการพิเศษ เรียกว่าพบผู้บริหาร เพราะว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยได้ทราบว่าท่านผู้ถือหุ้นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง ยุทธศาสตร์นโยบายวิธีการดำเนินการเป้าหมายต่างๆของบริษัท ซึ่งเราก็เลยจัดเป็นเซสชั่นให้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อประชุมเสร็จท่านที่สนใจกรุณาอยู่ต่อเราจะ มีการนำเสนอโดยฝ่ายบริหารของเราอย่างครบถ้วน ครับผมขอดำเนินการประชุมตามวาระนะครับวาระที่หนึ่งเป็นวาระ พิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้เป็นการรับรองการประชุมเมื่อปีที่แล้วคือวันที่เก้าเมษายน แล้วบริษัทก็ได้ส่งสำเนารายงานการประชุมเนี่ย ให้แก่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายใน สิบสี่ วันตามระเบียบ ส่งกระทรวงพาณิชย์ตามกฎหมายที่กำหนดทุกข้อนะครับทุกข้อ ทำครบถ้วนทุกประการ ส่งให้ท่านผู้ถือหุ้นแล้วด้วย คณะกรรมการ ได้พิจารณาบันทึกรายงานการประชุมนี้แล้วเห็นว่าถูกต้องเห็นว่าถูกต้องจึงได้ขอนำเสนอ ให้ท่านผู้ถือหุ้นที่มาในที่ประชุมนี้ พิจารณาแล้วก็รับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นสำหรับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ มีท่านผู้ถือหุ้นท่านใดหรือท่านผู้ที่รับมอบฉันทะ จะมีข้อซักถามหรือความคิดเห็นอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ท่านผู้ดำเนินการคุณ เอ็ม ซี ช่วยชี้แจงการลงมติคือต้องให้เขาชี้แจงเพราะการลงมติแต่ละเรื่องเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่เท่ากันนะครับเชิญเลยครับเชิญ
ท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงพร้อมลงลายมือชื่อและกรุณายกมือขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่าน โดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการรับรองด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนครับ มีผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดประสงค์จะส่งบัตรลงคะแนนเสียงในกรณีที่ไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงหรือไม่ครับ
ครับถ้าไม่มีเนี่ยผมขอดำเนินต่อเลยนะครับที่จริงความหมายของมันก็คือถ้าไม่มีใครยื่นมาก็แปลว่ามีมติเป็นเอกฉันท์รับรอง เพื่อประหยัดเวลานะครับขอเรียนอย่างนั้นเลย สำหรับวาระที่สองนะครับเป็นการพิจารณารับทราบผลการดำเนินงานของบริษัทสำหรับรอบระยะเวลา บัญชีสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม วาระนี้นะครับบัญชีสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยทางบริษัทได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานของบริษัท สำหรับรอบระยะเวลานี้สามสิบเอ็ดธันวาคม รายละเอียดปรากฏตาม ซี ดี รอม ของรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ได้จัดส่งให้กับท่านผู้ถือหุ้นแล้วนอกจากนั้นก็ได้มีการแจกรายงานประจำปี ให้แก่ท่านผู้ถือหุ้นด้วย คณะกรรมการบริษัท พิจารณาแล้วนะครับเห็นสมควรรายงานผลการดำเนินงานนี้ ของบริษัทสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยให้ท่านผู้ถือหุ้นรับทราบ ซึ่งจะขอให้ประธานเจ้าหน้าที่สายการเงินชี้แจงสรุปสั้นๆนะครับว่า ผลการดำเนินงานนี้เป็นอย่างไรขอเชิญเลยครับ
ค่ะเอ่อขอเรียนชี้แจงนะคะ ผลการดำเนินงานสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ สิ้นสุดสำหรับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ที่แสดงบนหน้าจอนะคะ ผลการดำเนินงานของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในรายได้รวมนะคะ ของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สอง สอง เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะคะที่คิดร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในส่วนของต้นทุนของการให้บริการและค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะคะกับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านตามลำดับนะคะกำไรสุทธินะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหก ล้านนะคะเทียบเป็นกำไรต่อหุ้นนะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้นนะคะส่วนของรายละเอียดของงบการเงินนะคะจะอยู่ใน ซี ดี รอม ที่แจกไปนะคะของ Annual Report สามารถเปิดดูได้นะคะในข้อมูลในรายละเอียดค่ะ ก็เรียนชี้แจงอย่างนี้ค่ะ
ครับอันนี้เป็นวาระเพื่อเพื่อท่านทราบนะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ใดจะซักถามอะไรในตอนนี้ ท่าน ผู้ เอ็ม ซี จะชี้แจงวิธีการยังไงฮะคงไม่ต้องลงมติอะไรไม่เชิญอะไรครับเชิญครับ
ใช่ครับผมเนื่องจากวาระนี้เป็นวาระเพื่อรับทราบนะครับจึงไม่มีการลงคะแนนเสียงครับ
ผมขอดำเนินการต่อเลยนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะมีการโชว์ผลของการลงคะแนนสำหรับวาระต่างๆขึ้นจอให้ ท่านผู้ถือหุ้นได้ได้ทราบแล้วก็จะได้บันทึกไว้ไปไว้ในรายงานการประชุมต่อไปด้วย วาระที่สามครับเป็นวาระพิจารณาอนุมัติงบการเงินของบริษัท สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีสิ้นสุดณสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้เป็นวาระเพื่ออนุมัตินะครับงบนี้ บริษัท ได้จัดทำงบสำหรับรอบระยะเวลาสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคม ตามที่ได้แสดงไว้ในรายงานประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ได้จัดส่งให้แก่ผู้ถือหุ้นพร้อมหนังสือเชิญประชุม โดยงบการเงินของบริษัทสำหรับรอบระยะเวลาสิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ได้ผ่านการตรวจสอบ จากผู้สอบบัญชีรับอนุญาตของบริษัทและผ่านการสอบทานนะครับขอย้ำและผ่านการสอบทาน ของคณะกรรมการตรวจสอบ จากนั้นก็ได้รับความเห็นชอบ จากที่ประชุมคณะกรรมการ ทั้งสามขั้นตอนผ่าน auditor ผ่านกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการดูแล้วได้รับการเห็นชอบ ก็จะนำเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติแต่ว่าจะขอให้ประธาน เจ้าหน้าที่บริหารสายการเงินชี้แจงเล็กน้อยครับเชิญเลยครับเชิญ จะชี้แจงอะไรไหมฮะข้อนี้เชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็คงจะขออนุญาตชี้แจงเป็นไฮไลท์นะคะก็ห้าบรรทัดสั้นๆนะคะในแง่ของผลการดำเนินงานและฐานะทางการเงินนะคะสินทรัพย์รวมนะคะณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะของบริษัทอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ สี่ สี่แสนเจ็ดพัน เอ่อ สองหมื่น ล้านนะคะ สองหมื่น ล้าน สองหมื่น ล้านหนี้สินรวมนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะล้านประมาณนะคะส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะตอนนี้เพิ่มขึ้นนะคะจากปีที่แล้วประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะคะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านค่ะกำไรสุทธินะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ล้านเมื่อเทียบเป็นกำไรสุทธิต่อหุ้นนะคะเช่นเช่นเดียวกันหน้าเมื่อกี้นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ภาพรวมของผลการดำเนินงานของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็เพื่อทราบค่ะ
มีคำถามไหมครับจากท่านผู้ถือหุ้น เรามี auditor เรามีใครต่อใครพร้อมนะครับถ้ามีคำถามเราก็ ตอบได้แต่ถ้าเป็นรายละเอียดมากๆบางทีอาจจะเก็บเอาไว้ ตอน ฝ่ายบริหารชี้แจงเรื่องการทำงานก็ได้นะครับ ครับถ้าไม่มีท่านผู้ใด ซักถาม เชิญท่านผู้ดำเนินการชี้แจงการลงมติวาระนี้ด้วยครับ
ครับ ท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงพร้อมลงลายมือชื่อและกรุณายกมือขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่านโดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการรับรองด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนครับ
ท่านผู้ใดยกมือไหมครับ ถ้าไม่มีเราก็จะดำเนินการบันทึกเป็นมติ จากการออกเสียงของผู้ มาประชุม ระหว่างบันทึกนี้ก่อนแสดงในจอผมจะ ขอดำเนินการ ในวาระถัดไปเลยนะครับเป็นวาระที่สี่ วาระที่สี่ก็คือการพิจารณาอนุมัติการจัดสรรเงินกำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วการจ่ายเงิน ปันผล อันนี้จะขอให้ประธานเจ้าหน้าที่สายการเงินชี้แจงให้ท่านผู้ถือหุ้นทราบถึงรายละเอียด ของวาระนี้หน่อยครับเชิญครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบนะคะก็คือตามพระราชบัญญัตินะคะมหาชนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะก็มีข้อบังคับให้บริษัทจะต้องจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีนะคะไว้เป็นเงินทุนสำรองไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของกำไรสุทธินะคะหักด้วยส่วนของเงินขาดทุนสะสมยกมาด้วยถ้ามีนะคะจนกว่าเงินทุนสำรองเนี่ยจะมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของทุนจดทะเบียนนะคะแล้วก็ห้ามบริษัทเนี่ยแบ่งเงินปันผลของเงินประเภทอื่นนอกจากเงินกำไรในกรณีที่บริษัทยังมีผลขาดทุนสะสมอยู่นะคะณปัจจุบันบริษัทมีเงินสำรองครบถ้วนแล้วตามกำหนดไว้ในกฎหมายและข้อบังคับของบริษัทนะคะบริษัทจึงไม่ต้องจัดสรรเงินกำไรดังกล่าวไว้เป็นทุนสำรองตามกฎหมายนะคะ ในส่วนของคณะกรรมการการพิจารณาการจ่ายเงินปันผลประจำปีของบริษัทนะคะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมของผู้ถือหุ้นเว้นแต่เป็นการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลซึ่งคณะกรรมการบริษัทมีอำนาจอนุมัติในการจ่ายเงินปันผลได้เป็นครั้งคราวนะคะเมื่อเห็นว่าบริษัทมีผลกำไรพอสมควรที่จะทำเช่นนั้นได้แล้วก็ให้รายงานให้กับทางผู้ถือหุ้นทราบนะคะในลำดับต่อไปค่ะ หน้าถัดไปนะคะก็จะเป็น รายละเอียดของการจ่ายเงินปันผลนะคะถ้าท่านที่เห็นอยู่บนจอนะคะรายละเอียดของการจ่ายเงินปันผลก็ขอรายงานในส่วนของกำไรสะสมของงบการเงินเฉพาะกิจการนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยกำไรสะสมของบริษัทจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเก้าแสนนะคะ สองพันสามสิบสอง บาทนะคะกำไรสุทธิของบริษัทเฉพาะกิจการนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ การจ่ายเงินปันผลนะคะ บริษัทจะขออนุมัติการจ่ายเงินปันผลนะคะที่ หุ้นละนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ สิบ สตางค์นะคะ ทั้งนี้การจ่ายเงินปันผล สิบ สตางค์คิดเป็นเงินปันผลจ่ายทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสามล้านสามแสนบาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีมติอนุมัติให้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะคะ สำหรับการดำเนินงาน งวด หก เดือนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปแล้วนะคะ ที่อัตรา ศูนย์จุดศูนย์สามสอง บาทนะคะ ต่อหุ้นนะคะ คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกล้านหกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซึ่งบริษัทได้ทำการจ่ายไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ดังนั้น เงินปันผลคงเหลือจากการดำเนินงานงวด หก เดือนหลังนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ ใน หก เดือนหลังจะอยู่ที่อัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์หกแปด นะคะ บาทต่อหุ้นนะคะ คิดเป็นเงินปันผลจ่ายที่ สองร้อยยี่สิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ อัตราการจ่ายนะคะ เงินปันผลเมื่อเทียบกับกำไรสุทธินะคะ ของงบการเงินเฉพาะของกิจการจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าถัดไปก็จะเป็นความเห็นของคณะกรรมการนะคะ ที่คณะกรรมการเห็นสมควรนะคะ จะเสนอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติการจะจัดสรรเงินกำไรสุทธินะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และขออนุมัติการจ่ายเงินปันผลในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ คิดเป็นเงินปันผลจ่ายทั้งหมด สามร้อยสามสิบสามล้านสามแสนบาทนะคะ ขอกำหนดวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ เพื่อมีสิทธิ์ในการรับเงินปันผลหรือ Record Date เนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็วันที่รวบรวมรายชื่อผู้ถือหุ้นตามมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ของพรบหลักทรัพย์นะคะ และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีการกำหนดปิดสมุดทะเบียนนะคะ และพักการโอนหุ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกำหนดการจ่ายเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ จึงเรียนมาเพื่อเสนอกับทางผู้ถือหุ้นค่ะ
ขอบคุณครับ สรุปนะฮะสรุปก็คือเสนอจ่ายปันผลสิบตังค์ จ่ายไปแล้ว สามสิบสองเหลือหกสิบแปดนะฮะจุดหกจุดแปดสตังค์จะได้เป็นครบสิบสตังค์ อันนี้ตามบัญชีนี่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาปิดบุ๊กวันที่สิบสอง ท่านรับเงินวันที่ยี่สิบห้าครับ นี่เป็นเป็นข้อที่คณะกรรมการพิจารณาแล้วก็นำเสนอผู้ถือหุ้น มีท่านผู้ถือหุ้นจะซักถามเชิญท่านครับเชิญครับ
ที่ declare ไว้ในตลาดว่าจะปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทราบว่าตอนนี้ครั้งเนี้ย มันไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ขอทราบเหตุผลทำไมไม่ไม่ทำตามสัญญาครับ
ครับคือ ตามแนวทางเราก็พิจารณานะครับคณะกรรมการก็พิจารณา ข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ได้เคยบอกเอาไว้ว่าจะ